สามเรื่องต้องรู้ก่อนวันนั้นของเดือน สวัสดีค่ะ หมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะ เรื่องประจำเดือนเนี่ยนะคะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่ผู้หญิงของเราเนี่ยต้องเจอกันไปอีกนานเลยจนกว่าจะถึงวัยหมดประจำเดือนเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราไม่ได้ดูแลให้ดีมันเป็นสาเหตุของการเกิดโรคหลายๆโรคเลยทีเดียว วันนี้เราจะมาบอกค่ะว่า สาม เรื่องที่ถ้าเกิดเรารู้จะทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนดีของเสียออกหมดทุกเดือน และทำให้สุขภาพของเราแข็งแรงมีอะไรบ้างเดี๋ยวลองไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ได้อยากให้ผู้หญิงเราเนี่ยปรับทัศนคติที่มีต่อช่วงนั้นของเดือนใหม่นะคะ แดงเชื่อว่าก่อนหน้านี้ต้องมีคนคิดว่า เอ้ย ช่วงประจำเดือนมาไม่ชอบเลย ทั้งท้องอืดแน่นท้องกินเยอะตัวบวมไมเกรนปวดหัวปวดท้อง คือไม่มีอะไรดีเลยช่วงนั้นนะคะ แต่จริงๆถ้าเกิดเราปรับความคิดใหม่ มองว่าประจำเดือนเนี่ยมันมาเพื่อที่จะบอกเราว่า เฮ้ย ช่วงนั้นเราต้องพัก เราต้องผ่อนความเร็วความแรงอะไรทุกอย่างลง เพื่อที่จะให้เราได้ฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็ขับของเสียออกไปได้อย่างหมดจด เพื่อที่พอประจำเดือนหมดเนี่ยเราจะได้กลับมาสดใส และมีพลังงานที่เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ พอเราปรับทัศนคติแล้วเราลองมาดูกันว่า สาม เรื่องที่เราควรทำเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนของเลือดลมของเราเนี่ยมันเป็นไปอย่างดีที่สุด แล้วก็ขับของเสียออกได้ดีที่สุด ไม่นำมาซึ่งโรคต่างๆในมดลูกของเราเนี่ยทำอย่างไรบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ เราต้องมีการเตรียมตัวที่ดีก่อนประจำเดือนมาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ช่วงก่อนประจำเดือนมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยร่างกายของผู้หญิงจะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะ ระบบย่อยจะทำงานได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลยก็คือเราต้องทานอาหารที่ย่อยง่ายค่ะ พวกมื้อบุฟเฟ่ต์มื้อหนักๆ หรือว่าอาหารที่มีเนื้อสัตว์เยอะๆ ของทอด พวกนี้เราอาจจะต้องเบาลงหน่อย แล้วก็กินอาหารอ่อนๆย่อยง่ายนะคะ เคี้ยวช้าๆ ก็จะทำให้ระบบของเราไม่ทำงานหนักเกินไปนะคะ อีกอย่างก็คือลดการกินแป้งกับน้ำตาลลงหน่อยนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเนี่ยมันก็จะส่งผลกับอารมณ์ของเรา ทำให้มันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะไปซ้ำเติมอารมณ์ในช่วงก่อนมีประจำเดือนค่ะสองก็คืออย่าออกกำลังกายหรือว่าทำงานหนักมากในช่วงนั้นนะคะ จริงๆแล้วแดงแนะนำให้ผู้หญิงทุกคนเนี่ยจดเอาไว้เลยว่ารอบเดือนของเราเนี่ยกี่วัน มันจะมาวันไหน โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในช่วง ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบห้า วันนะคะ ลองจดเอาไว้ดูมันทำให้เราวางแผนการทำงานในแต่ละช่วงของเดือนได้เป็นอย่างดีเลยว่า เฮ้ย ช่วงเอ่อประจำเดือนจะมาเนี่ยนัดสำคัญเราควรจะเลี่ยงนะ เพื่อที่เราจะสามารถจัดตารางงานของเราได้อย่างเหมาะสมค่ะสาม อันนี้ก็เป็นอันรู้กันว่าเราควรจะพยายามเลี่ยงพวกน้ำเย็นของเย็นนะคะ เพราะว่าเลือดของเรามันก็เป็นของเหลวถูกไหมคะ แล้วมันก็ต้องการความอุ่นในการที่จะทำให้มันไหลลื่นเป็นอย่างดี ถ้าเกิดเราทานของเย็นเยอะๆ เลือดลมก็จะไม่ไหลเวียน วันนั้นที่ประจำเดือนจะมา ประจำเดือนของเราก็จะออกมาน้อย แล้วก็มีความเป็นลิ่มเป็นก้อนหรือสีไม่ค่อยสวยนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างที่บอกว่าช่วงก่อนประจำเดือนจะมาเนี่ยร่างกายของเราจะอุ่นอยู่แล้ว ถ้าเรายิ่งนอนดึกเราก็ยิ่งทำให้ร่างกายของเรามันมีความร้อน ซึ่งก็จะทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ไม่ดีอีกเช่นเดียวกัน สองก็คือทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นอยู่เสมอค่ะ ในช่วงที่ประจำเดือนมาเนี่ยเราต้องช่วยร่างกายของเราอย่างที่บอกไป คนที่ทำงานในออฟฟิศในห้องเย็นๆนะคะ เราควรมีการอบอุ่นร่างกาย บางคนบอกว่าเฮ้ยมือเราก็พยายามทำให้อุ่นแล้ว เท้าก็ใส่ถุงเท้าแล้ว ทำไมยังคงรู้สึกหนาวอยู่นะคะ หนาวจากข้างในเลย นั่นเป็นเพราะเราอบอุ่นร่างกายไม่ถูกจุดค่ะ วิธีการอบอุ่นร่างกายที่ถูกต้องนะคะ คือเราต้องอบอุ่นร่างกายตรงกล้ามเนื้อมัดใหญ่ มันจะอยู่ตรงบริเวณต้นแขน ต้นขา หน้าท้อง แล้วก็สะโพกนะคะ โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องแล้วก็สะโพก เพราะมันจะมีจุดที่ช่วยรักษาสมดุลของอุณหภูมิในร่างกายค่ะ แล้วก็ช่วยให้ประจำเดือนรวมถึงระบบสืบพันธุ์ของผู้หญิงของเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกติ มันจะมีชื่อจุดด้วยนะคะ ชื่อจุดกวนหยวน จุดกุยไหล จุดมิ่งเหมิง แล้วก็เซินปี้นะคะ ส่วนตัวแดงนะคะ เวลาประจำเดือนมาแล้วแดงต้องทำงานในห้องที่มีอุณหภูมิเย็นๆเนี่ย แดงจะซื้อแผ่นแปะประคบร้อนนะคะ มาแปะบริเวณหน้าท้อง คือไม่น่าเชื่อเลยว่ามันทำให้อุ่นไปทางร่างกายเลย แล้วก็รู้สึกว่าประจำเดือนมันไหลได้ดีขึ้นนะคะ กับอีกอันนึงถ้าเกิดอยู่บ้านก็จะใช้กระเป๋าน้ำร้อนนี่แหละค่ะ ประคบบริเวณต้นขาบ้าง สะโพกบ้างนะคะ ทำให้บริเวณส่วนเนี้ยมันอุ่นนะคะ มันก็จะทำให้เลือดลมของเราไหลเวียนดีค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ช่วยได้ก็คือการจิบน้ำอุ่นหรือว่าน้ำขิงนะคะ เพราะว่าขิงเนี่ยมันมีสารที่ช่วยให้หลอดเลือดมันขยายตัว ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์เนี่ยกินขิงเข้าไปก็ทำให้รู้สึกว่าร่างกายอุ่นขึ้นได้จริงๆค่ะและถ้าใครที่นอนห้องแอร์นะคะ ก็แนะนำว่าควรสวมถุงเท้านอนนะคะ เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นตลอดทั้งคืนค่ะ สาม ก็คือการพยายามทำให้เลือดลมของเรานั้นหมุนเวียนได้ดีที่สุดค่ะ อย่างแรกที่ช่วยได้ก็คือการไม่ใส่เสื้อผ้ารัดรูปในช่วงที่ประจำเดือนมานะคะ โดยเฉพาะรัดบริเวณหน้าอกแล้วก็สะโพกนะคะ มันก็จะทำให้การขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายของเราทำได้ยาก แล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนไม่สะดวก สอง ก็คือการบริหารร่างกายค่ะ คือในช่วงที่ประจำเดือนมาเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้ออกกำลังกายหนักๆนะคะ หันมาบริหารยืดเหยียดแทนมีสามท่าที่ดีนะคะ โดยเฉพาะหนึ่งเลยก็คือท่าไหว้พระอาทิตย์นะคะ ส่วนตัวแดงทำบ่อยๆเลย แล้วก็รู้สึกว่ามันทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันยืดเหยียด แล้วก็ดูเหมือนท่าเนี่ยง่ายๆนะคะ แต่ถ้าเราเกร็งถูกจุด สามารถทำให้เหงื่อออกได้เหมือนกันนะคะ เป็นการบริหารที่ดีท่าหนึ่งทีเดียวเลย สอง ก็คือท่ายืดลำตัวด้านข้าง แล้วก็สามจะเป็นท่ายืดบริเวณกล้ามเนื้อสะโพกต้นขานะคะ การยืดแบบนี้ทำให้เลือดลมบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ของเราเนี่ยมันไหลเวียนได้ดี แล้วก็ทำให้หลอดเลือดของเราขยายเลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วยค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการนวดน่องนะคะ น่องเนี่ยเป็นหัวใจที่สองของร่างกายของเราเลย การนวดน่องทำให้เลือดไหลเวียนกลับไปสู่หัวใจได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แค่นวดน่องเนี่ยแหละค่ะ ก็ทำให้ลดอาการบวมช่วงล่างได้เป็นอย่างดี แล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้นด้วย สามเรื่องที่นำมาฝากกันก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์และก็ได้นำไปปรับใช้กันนะคะ แดงเชื่อว่าถ้าเรามีทัศนคติที่ดีกับช่วงนั้นของเดือน เรามีการพักอย่างเต็มที่ แล้วก็มีพฤติกรรมที่เอื้อต่อการนำของเสียออกอย่างหมดจด ก็จะทำให้เราห่างไกลจากโรคระบบสืบพันธุ์สตรีนะคะ แล้วก็ทำให้เราเป็นผู้หญิงเลือดงามที่แฮปปี้ได้แม้ช่วงนั้นของเดือนค่ะ